ทำลาหาดอกก้านครับ นี่ครับ ของชอบไปครับครับ อุ้ยน้ำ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  อัลลา อัลลา นี่ครับ ชอบกินมั้งครับ อืม เอาไปแกงครับ เอาไปแกงใส่แคบหมู เหมาะครับพี่น้อง เขียมๆนะนะครับได้นี่ มาสี่ห้าอันละ นี่ครับ เจอนี่แหมอันหนึ่งครับ คุณ แหมการหนึ่ง หวานหวาน ไปต่อครับ โหดฮ้อนเลยครับ แรงมาก เจอละ ยังไงครับผม อันนี้ก็แกงได้ขามแล้วครับ นี่นี่อร่อยนะครับ ใครมักมั้งครับนี่ คอมเมนต์กันเข้ามาเลยเนี่ย ใครชอบกินครับ ฮ้อน งานครับ <coughs> พอได้แกงได้มาใหญ่ๆครับ นี่ โอเคจะกลับไปแกงลูกก้านครับผม เจอกันคลิปหน้าครับ